สนใจมาอยู่วงไหมครับ
วงดนตรีเหรอ
วงคำเหลาครับผม
ได้เอาอีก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 
เชียร์พ่อแรง
โอ้โหผมเห็นแล้วอยากดูดจังเลยครับ
ดูดนม
ดูดกัญชา คนเขามองผมเป็นคนแบบดูดกัญชาแล้วว่าตอนนี้
ไม่ต้องตกใจไอ้นั่นน่ะอำให้แจ๊สแต่คนเชื่อไปแล้ว
นี่ครับเหยียบไหนฮะเหยียบอีกแล้วฮะ
ทำไมต้องเหยียบอ่ะ
รู้ไหมฮะว่าก้าวอะไรน่ากลัวที่สุด
ก้าวอะไรคะ
ก้าวมาที่ห้องพี่ เฉียบ
ดูบุหรี่ดูบุหรี่จัดไปลูก
ปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมหรือยัง
เดี๋ยวไปดูนะ พี่นุ้ย หลานพี่ไม่สบายป่ะวะ
หลานจีบไปลูกจีบไปจีบไป
จีบไม่ได้เมียอยู่นั่งดู
จีบแบบนี้เมียไม่หึง
เอางี้ดีกว่าโชว์ท่าเต้นดีกว่าหญิงที่นี่ชอบท่าเต้น ใครจะโชว์ก่อน
มีบ้านหรือยัง